เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน
ธงสามสี และดราม่านางงามแอนชิลี
ค่านิยม สิบสอง ข้อคสช ข้อที่หนึ่ง สามสิ่งหนอเทิดเหนือหัว คือแผ่นดินที่กำเนิดก่อเกิดตัว ศาสนาล้างความชั่วในวิญญาณ และสุดท้ายคือเจ้านายให้กราบก้ม เอาพวกครูจงอบรมเหล่าลูกหลาน ดูสามสีในธงชาติมือตำนาน จริงหรือวะ กูลองอ่านมายังไง เอาแล้วมึงยุคเบอร์หกปีหกศูนย์อังกฤษเอยยิงกระสุนแผ่นดินไหว ตีเบอร์ลินเยอรมันรบกันไป ส่วนสยามห่างจะตายคนละแดน แต่ล้อมรอบด้วยคนใหญ่มากอำนาจ เหล่าเมืองขึ้นเข้าประกาศเข้าคล้องแขน ส่วนเมืองไทยหากเป็นกลางอาจโดนแบน ต้องตีเนียนทำคะแนนมึงเพื่อนกู ฝรั่งเศสในตอนนั้นพันธมิตร ส่วนอังกฤษนั้นซีกันเป็นคู่หู อเมริกาบอกสยามน่าเอ็นดู สีเพื่อนรักร่วมรบสู้เยอรมัน บ้านเมืองอื่นธงเขามีกันสามสี ฝรั่งเศสโคตรดูดีมีสีสัน อ้าวตายหากูอ่านจบอะไรกัน เป็นเครื่องหมายคนโดนบั่นกิโยติน เป็นสีของปฏิวัติล้มล้างเจ้า มีสีขาวคือประชาจงทวิน เหล่ามวลชนบริสุทธิ์จงได้ยิน นกพิราบจงโบยบินอย่างเสรี อยากมีธงให้เข้าพวกกับเขาบ้าง จากขาวแดงทาตรงกลางไปอีกสี น้ำเงินม่วงหรือสีขาบสมฤดี สัญลักษณ์การเข้าตีร่วมสงคราม จากขาวแดงก็แก้ใหม่เป็นสามสี ให้ทหารไปยกชี้ในสนาม แตนแตนแตน มาแล้วจ้าสง่างาม เข้าพวกแล้วไปรบกันเด็กผู้ชายไมตรีจิตมิตรพันธ์สันติภาพ สามถนนเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย มีวงเวียน ยี่สิบสอง สร้างทำไม ไว้ระลึกว่าเราได้ร่วมโยธี ส่วนทหารที่อาสาไปร่วมรบ ตายเป็นศพ สิบเก้านายกลายเป็นผี ให้ก่อปูนบรรจุอัฐิเก็บอย่างดี ที่แห่งนี้แด่ทหารอาสาตาย ส่วนเบอร์หกในตอนนั้นก็ชี้นิ้ว เหล่าทหารเดินตัวปลิวไปรับหมาย ไปช่วยเขาส่วนตัวเราขอสบาย เรื่องเป็นตายคงไม่ไหวมันไกลเกิน เข้าใจนะหากรอดมามีของแจก ไปช่วยเขาไปเข้าแทรกอย่ามัวเขิน ชุดเครื่องแบบเบิกให้ดีอย่าให้เกิน เอารีบเดินแบกถุงเป้ขึ้นเรือไป พอชนะเหล่าทหารก็กลับบ้าน รบกันนานเหนื่อยก็เหนื่อยแทบไม่ไหว การผ่านพ้นคนก็ลืมไม่สนใจ เดินผ่านไปนี่อะไรเหมือนเจดีย์แทนที่ธงจะระลึกถึงทหารคนชูธงรบอยู่นานไม่ยอมหนี สู้อาสาสละร่างช่วยต่อตี ไหนละมุงใยเอาดีแค่เจ้านายหรือคนสั่งให้ไปตายนั้นศักดิ์สิทธิ์เป็นจอมพลแต่ไม่คิดถึงสหายทั้งแบกธงหลบกระสุนรบเกือบตายคือชาวบ้านประชาไทยกว่าพันคนหากไม่มีพวกเขาแล้วมีที่ไหน จะได้รับความวางใจโลกจะสนมีชื่อเสียงแก้กฎหมายที่ซ้อนกล สนธิสัญญาก็หลุดพ้นการกดดันนี่อะไรมาเขียนใส่ว่าสีนี้คือสีเราจำให้ดีห้ามแปรผันสีเจ้านายมีบุญคุณกราบทุกวันเข้าใจนะมิอย่างนั้นสังคมตี ฝรั่งเศสก็มองหน้าอะไรวะเลียนแบบกูยังเบ้อบะผสมสี แอบตีกินยกตัวเองให้ดูดีช้างก็หายทั้งทั้งที่มีบุญคุณจากนั้นมาเจ้าช้างน้อยก็หายหัวถูกปลดออกกลายเป็นตั๋วจนหัวหมุนเกิดตั๋วช้างให้ตำรวจเสวยบุญช้างเข้าร่วมแก๊งต้มตุ๋นโดนประจานกลอนตอนนี้ไม่ได้มีอะไรมากกูวิเคราะห์แบบกากๆลองแปลสารเพราะว่าสีทรีคัลเลอร์มีตำนานแปลเป็นไทยแบบบ้านๆคือไตรรงค์ก็เลยลองไปดูสีของฝรั่งอ่านจริงจังก็หลายหน้ากูชักหลงไปอ่านเองอย่าขี้เกียจบอกตรงๆที่ครูสอนกูโคตรงงปลอมในจริงมีแต่ยศพลทหารที่ไปตายส่วนนายพลก็เป็นใหญ่แถมแต่งหญิงแทนที่จะอวยยศให้กูขอติงคนไปรบกลับถูกทิ้งไม่เข้าใจ ไทยคู่ฟ้านั่นบ้านคนหรือวังเจ้าคนยุคหลังอ่านเรื่องราวรับไม่ไหว หลังสงครามยังสร้างได้เงินอะไร ไม่ไปรบแต่บ้านใหญ่อยู่คนเดียว เล่นละครเสวยสุขในประเทศกลับวิเศษได้เป็นใหญ่ช่างหนังเหนียวส่วนคนรบทหารจริงยืนซีดเซียวแค่เลื่อนยศก็โดนเบี้ยวโอปวดใจ เจ้าพระยาอายุน้อยโตเร็วสุดยุติธรรมแท้มนุษย์รบตอนไหน แค่ใกล้ชิดสนิทแนบพระหทัย ได้บ้านฟรีพอนายตายก็ขายกิน ได้ทั้งขึ้นได้ทั้งล่องได้สองที เงินหนึ่งล้านปีแปดสี่คือทรัพย์สินก็เงินหลวงที่ซื้อคืนใครได้กินหากยุคนี้ได้นอนดิ้นข่าวกระจายหากเป็นกูจะไม่ซื้อรอยึดทรัพย์บอกเองนี่แพงระยับกวาดไม่ไหว ฆ่าแม่บ้านฆ่าคนสวนอยู่ได้ไง ถ้าไม่ใช่ให้นายเก่ามาบำเรอโอ้ยกูฝันนึกว่าเรื่องเกิดวันนี้เฮียชูวิทย์อาจโดนตีเพราะเสนอไทยคู่ฟ้าแห่งที่สองกอดองเบอร์อาหารแพงจนท้องเฟ้อเรอหลายทีจากสีธงน้ำเงินม่วงเรียกสีขาบกูก็วนเข้าหน่วยราบเพ้อถึงผี แวะเฮียชูที่ไอ้ตูบบอกปากดีสนุกไหมขายคดีทำเนียบควาย แล้วเหตุร้ายก็มาเกิดกับนวลน้องแอนชิลีสวยหน้ามองยิ้มสดใส โดนผีปอบสนธิยานฟ้องอย่างไว ในโทษฐานเอาธงไทยมาใส่เฟรมแล้วถ่ายรูปโปรโมทภาพตีนหน้าพื้นพื้นสีฟ้าแอนมายืนมาดคมเข้มภาพกราฟิกแต่งภาพใหม่ไอ้ปลาเค็มเสร่อมากนี่มึงเต็มกี่เปอร์เซ็นต์สามสลึงไม่ถึงบาทไอ้หน้าหวกฟ้องฟ้องฟ้องไม่คิดบวกจับคนเส้นการตักเตือนทำเป็นไหมหัดใจเย็นอย่าโชว์โง่มัวแต่เล่นหุ่นปั้นควายเอาดินเหนียวมาปั้นเล่นไม่ทันโลกโน่นเลโก้แก่กระโหลกเคยเล่นไหม ภาพตัดต่องานแฟชั่นทำยังไง ถามปอบนิวส์เลยไอ้ควายสารทิยนต้องเรียนเชิญเพชรการุณมายืนด่าขออนุญาตสิบเวลาไอ้กระโถนในสมองมีขี้เลื่อยไอ้หน้าโจร นอนในศาลหรือคลานวลรอบบัลลังก์เกิดอาการประสาทคลั่งแตะไม่ได้สีเหมือนธงแต่วาดไว้ฝาด้านหลัง วาดลงพื้นไม่ใช่ธงไอ้สังคังฉากประกอบนะไอ้งั่งกูรำคาญ กลอนตอนนี้แต่งไว้นานประวัติศาสตร์เรื่องสีธงความเป็นชาติธงสีหวานครูไม่สอนหาอ่านเองค้นตำนานแล้ววิเคราะห์ค้นเหตุการณ์เกิดอะไร ไม่ต้องเชื่อไปศึกษาถาม Google ข่าวผีบ้าฟ้องจนเพลินไอ้ฉิบหายบ้าอำนาจข่าวดราม่าหลายคนอายเพื่อนร่วมชาติแสนใจร้ายคอยป้ายยาแอนชิลีเตรียมตัวไปใช้สมองเป็นตัวแทนก็เสือกจ้องคอยขัดขาเส้นตื้นแท้อีนักร้องกวนบาทาเหลือกกระพี้เสือกมีค่ากว่าแก่นกลางบอกทำบุญแต่ขังคนใส่ครอปท็อปทอดกฐินกี่ล้านรอบก็เหม็นสางตัวเปื้อนที่พรมน้ำหอมให้กลิ่นจางมันหอมไหมไอ้หน้าบางเผด็จการเกิดจากบอบปฏิกูลไอ้ชาติชั่วผีเจาะปากดูน่ากลัวดงทหารไปพบหมอจิตแพทย์พยาบาล แดกซาแนกนอนอยู่บ้านนะไอ้ควาย
จบตอนธงสามสี และดราม่านางงามแอนชิลี
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี